สวัสดีครับผมมาจากกลุ่ม LM ผมชื่อภูริรัตน์นะครับพอดีวันนี้ผมจะมา present เกี่ยวกับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการ Raspberry Pi ที่ใช้ในการทำโปรเจกต์นะครับ เนื่องจากทุกวันนี้เรามีปัญหาเรื่องการ เชื้อโรคเรื่องโควิด -19 นะครับก็ทำให้พวกผมได้มีการคิดว่าเราต้องลดการจับแตะต้องสิ่งของอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อลดการเสี่ยงในการติดโควิด -19 พวกผมก็เลยคิดว่าก็ เนื่องจากว่าเงื่อนไขของการทำเราต้องใช้กล้องของ Raspberry Pi ซึ่งเราก็ใช้กล้องในการตรวจจับใบหน้าคนเพื่อผ่านประตูsecurity เพื่อเข้าไปข้างใน และเนื่องด้วยเพื่อเพิ่มความสะอาดในการเข้าไปเรามีการเพิ่ม แท้งแอลกอฮอล์เพื่อให้คนกดใช้งานเวลาเข้าไปแล้ว และมีเครื่องปล่อยมาสเพื่อให้ทุกคนใส่มาสเวลาเข้าไปอยู่ในพื้นที่แออัดเพื่อลดความเสี่ยงในการติดโควิด -19 เดี๋ยวเราจะมา demo กันนะครับ อันนี้คือกล้อง Raspberry Pi ที่เราใช้เราจะสแกนหน้า อันนี้คือสแกนหน้าผมเข้าไปนะครับ เอา เมื่อ detect เสร็จปุ๊บ servo ทำหน้าที่แทนเป็นประตูก็จะเปิดขึ้น แล้วก็จะปิดอัตโนมัติ เสร็จปุ๊บ เมื่อผมเดินเข้าไปผมอาจจะเอามาสก็จะใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้ในการจับมาสก็จะหล่นออกมา และเมื่อผมแตะเซ็นเซอร์ตัวนี้ แอลกอฮอล์ก็จะไหลออกมา อันนี้คือการทำให้พื้นฐาน และพวกผมได้เขียนโปรแกรมเข้าไปเพิ่มว่า เมื่อคนคนนั้นเข้าประตูรอบแรกไปแล้ว และจะเข้ามารอบที่ 2 จะไม่สามารถใช้หน้ากาก ได้รับหน้ากากเพิ่มอีกแล้ว เมื่อผมรอผมสแกนหน้าผมเข้าไปอีกรอบหนึ่ง มันขึ้น servo หมุนเพื่อประตูเปิดแล้วก็ปิด รอบต่อไปผมจะลองทดสอบโดยการรับหน้ากากอีกรอบหนึ่ง แล้วมันก็ไม่หมุนแล้วทำให้รับหน้ากากรอบ2ไม่ได้ ฉะนั้น จะได้รับหน้ากาก1คนต่อ1วัน เมื่อระบบถูก reset ใหม่อีกรอบหนึ่งก็สามารถรับหน้ากากใหม่เพิ่มได้ ครับผม ใช่ครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม